สถาบัน NSPI ในวันนี้นะครับ เป็นสถาบันที่เรามีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะนี่คือแหล่งกำเนิดของการสร้างสรรค์หรือรังสรรค์นวัตกรรมผลิตภัณฑ์ในด้านสมุนไพรต่อไปในอนาคตนะครับ ในวันนี้เรามีความพร้อมค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วก็ว่าได้นะครับ เรามีนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งๆนะครับจากทุกส่วนของมหาวิทยาลัยที่ชั้นนำในประเทศไทย รวมไปถึงมหาวิทยาลัยชั้นนำในต่างประเทศ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสถาบันของเรา แล้วรวมไปถึงเครื่องไม้เครื่องมือที่เรามีในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือเบื้องต้นคือ Spectro หรือว่าเครื่อง HPLC หรือ FTIR รวมไปถึงล่าสุดที่เราเพิ่งได้มีเครื่องมือคือ LC MS MS เครื่องมือเหล่านี้นะครับเป็นเครื่องมือที่พร้อมแล้วที่เราจะนำมาใช้เพื่อต่อยอดแล้วก็พัฒนาสมุนไพรของเราให้มันสูงยิ่งขึ้น เราจึงได้มีการก่อตั้งสถาบันวิจัยที่เกี่ยวข้องกับสมุนไพรนี่คือที่มาของชื่อที่เราใช้ตั้งชื่อสถาบันของเราคือ Natural Science Product Institute นะครับ โดยสถาบันนี้แรกเริ่มก่อตั้งขึ้นมาโดยผมและดรโยจิ เอซุเระชาวญี่ปุ่น สินค้าตัวแรกที่เรานำขึ้นมาคือขมิ้นชัน เราได้มาต่อยอดแล้วก็สามารถทำให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดของการใช้น้ำประโยชน์ทางยานะครับ คือเราทำในรูปที่ทำให้มันรูปเรียกว่าเป็นไมเซล มันจึงสามารถละลายน้ำได้ แล้วก็สามารถออกผลตรงตามวัตถุประสงค์ที่เราต้องการนะครับ เราได้นำสินค้าตัวนี้ไปประกวดในเวทีนวัตกรรมระดับนานาชาติ ทั่วทุกทวีป ปรากฏว่าทุกเวทีที่เรานำเสนอเราได้ประสบความสำเร็จคือได้รางวัลเหรียญทอง เราก็จะมีการต่อยอดทำผลิตภัณฑ์ตัวอื่นอีกหลากหลายชนิด ในอนาคตอันใกล้นี้ สินค้าในแนวของโปรไบโอติกจะเป็นสินค้าอีกตัวหนึ่ง ซึ่งวันนี้บริษัทเราเนี่ยได้มีการตั้งแลบโดยโปรไบโอติกโดยเฉพาะ และก็เป็นส่วนหนึ่งของสถาบัน NSPI ของเราด้วยเช่นกัน นั่นหมายถึงว่าในอนาคตอันใกล้เราก็จะมีสินค้าในแนวโปรไบโอติกเข้ามาเสริมนอกเหนือจากสมุนไพรซึ่งเรามีอยู่อย่างมั่นคงและแข็งแรงแล้วในเวลานี้นะครับ